ความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ในธรรม ธรรมรับอรุณประจำวันอังคารที่ 11 เดือนมีนาคม 2568 Good morning, our friend in Dhamma. Today, 11 Tuesday, 11 of March 2025 or 25th in Buddhist century. So Dhamma received the sunshine and thus you got opportunity. I got a message from mobile. It is someone living around the temple in Bolton right here just for 5 miles, and then they living here. They moved from another city to Bolton over 10 years, but they said they never know the temple right here. They asked me about how to come to the temple. They just found by walking. Actually, people in the European country or in the UK, they love to walk around, like they take the dog and walk around every day. That they like to exercise. So if you need the strong body, strong in the body, you have to exercise. However, if you need strong mind, you have to keep the silence. The silence we can get from meditate or from the work or from keep the silence. That the main kind to retreat your mind, retreat your mental. So recently today I just mentioned to the receive the Dhamma receive in the morning. Dhamma รับอรุณพี่น้องญาติโยมธรรมะรับอรุณธรรมะเหมือนดังอรุณนะแสงแห่งธรรมคือแสงแห่งสติปัญญานะมีพระบาลีบอกว่านัตถิสมาอาภานัตถิสมาอาภาแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มีนัตถิปัญญาสมาอาภาสมาอาภานว่าแสงสว่างสมาเสมอปัญญาด้วยปัญญานัตถิย่อมไม่มีแสงสว่างใดในโลกนี้จะสว่างเท่ากับปัญญาไม่มีฉะนั้นปัญญาในที่นี้คือความรู้ความรู้แจ้งความเข้าใจนะในทางธรรมปัญญานั้นหมายถึงว่าความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญาศีลไตรสิกขาที่ภิกษุสามเณรชาวพุทธผู้จะต้องเรียนมีไตรสิกขาไตรแปลว่าสามสิกขาเป็นข้อศึกษาข้อปฏิบัติจะต้องมีสามคือศีลสิกขาจิตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขา ไตรสิกขาศีลสิกขาศึกษาศีลในการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย รักษากายวาจาให้เรียบร้อยนะในปัจจุบันหลายคนเมื่อถ้าไม่รักษากายวาจา ถ้ากายเกิดโทษวาจาเกิดโทษเมื่อไหร่ ความทุกข์ก็เกิดตามมาฉะนั้นการรักษากายสำรวมระวังไม่ให้เกิดโทษ ทางกายทางวาจา ก็เป็นศีล บุคคลการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล การตั้งใจให้มั่นชื่อว่าสมาธิ การความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา ทีนี้ในหลักไตรสิกขาที่พัฒนาชีวิตให้ชีวิตที่ก้าวหน้านั้น ก็คือเพิ่มจากที่รู้อะไรที่เป็นสิกขาว่าข้อหนึ่งคือกาย กายวาจา กายเนี่ย ก็เกิดโทษ ถ้าเราไม่มีศีลรักษา วาจากายมือเขาเรียกว่า ในภาษาศีลที่จำไม่ง่ายก็คือว่าไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจทราม ไม่พูดปด ไม่หมดสติ นี่คือศีลห้า the five precepts. So the today the five precepts is a precept morality or sila. The first one นะ panatipata veramani, that mean to obtain from killing, no killing. Second one, abstain from stealing. I'm going to take this precept to obtain from stealing. So the third one, the third one is Kame Sumichachara Veramani, to obtain from make the mistake, make a sexual conmix or obtain from the sexual conducts. And the fourth one will be no speaking fail, no speaking test, no speaking fail, or the thing not true, not speaking. So the fifth one, the abstain from drinking alcohol or drug and alcohol. The fourth five, the five precepts, we can say the policy for human being life นะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมที่จะต้องพูดทั้งสองภาษา เพราะว่า มีลูกศิษย์ชาวพุทธนะอังกฤษหรือหลายคนที่ฟัง ธรรมะก็อยากให้พูดเป็นทั้งสองภาษาทั้งไทยและภาษาอังกฤษ แต่ไงวันนี้ก็เข้าสู่สาระธรรมมาพูด ในว่าด้วยเหตุอายุยืนนะอายุยืนนั่นนะ เพราะเหตุอะไรได้กล่าวไว้ว่าบุคคลใด มีศีลไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทรมานสัตว์อื่นไม่ฆ่าสัตว์อื่นไม่ทำร้ายชีวิตผู้อื่น อานิสงส์ก็คือให้อายุยืน บุคคลใดที่ไม่เบียดเบียนทรมานผู้อื่นก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอด คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทรมานอยู่ก็เป็นวิบากแห่งการเข่นฆ่า นี่คือเหตุแห่งธรรมที่นำมากล่าว บุคคลใดรักษาศีลข้อที่สองมีศีลข้อที่สองไม่รักไม่ขโมยไม่ฉ้อโกงผู้อื่น รักษาศีลข้อที่สองดีแล้ว มีทรัพย์ก็ยั่งยืนมีสมบัติก็มั่นคง นะดังนั้นเราบุคคลใดว่าเหตุแห่งศีลแห่งธรรม ก็มีเหตุมีผล เมื่อพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ไว้แล้วแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ค้นพบ อย่างท้าพิสูจน์ทนต่อการพิสูจน์ฉะนั้นเมื่อมีศีลข้อหนึ่งอายุก็จะยืนไม่เข็นฆ่าไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่นข้อที่สองเมื่อมีศีลในเรื่องของ ไม่โหดเอาไม่ขโมยก็เป็นคนมี ทรัพย์สมบัติที่มั่นคงมีทรัพย์สมบัติก็ไม่ถูกไม่สูญหาย ในประการต่อมา บุคคลใดซื่อสัตย์ต่อคู่ครองสามีภรรยาไม่นอกใจภรรยาผู้อื่นมีทรัพย์มีภรรยาสามีก็ เป็นคนซื่อสัตย์ไม่นอกใจถ้าผิดศีลข้อนี้แล้วเกิดมาก็จะกลายเป็นสตรีเกิดมาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยก็คือผิดศีลข้อที่สามมาเกิดเป็นผู้หญิง500ชาติ กลายเป็นกระเทย500ชาติ นะฉะนั้นมีศีลข้อที่สี่ก็อธิษฐานจิตบุคคลใดที่เป็นหญิงแล้วไม่พอใจเบื่อหน่ายในความเป็นหญิงก็สามารถ คลายความยินดีในความเป็นหญิงแล้วก็ตั้งใจสมาทานศีลที่บุญกุศลที่ทำศีลที่รักษานี้ค่อยเกิดภพใดชาติใดอย่าได้มาเป็นสตรีเลย ทำไมคลายความพอใจก็ไม่สามารถกลับมาเป็นสตรีได้ เพราะว่าอะไรสตรีมีทุกข์มากกว่าผู้ชายนะผู้ชายใน ทุกข์ของผู้หญิงก็คือหนึ่งทุกข์เพราะว่ามีประจำเดือน ทุกข์เพราะว่าตั้งครรภ์ทุกข์เพราะอุ้มลูกแล้วก็ทุกข์เพราะคลอดลูกแล้วก็บำรุงสามี ทุกข์สี่อย่างทุกข์สามอย่างเนี่ยที่ผู้หญิงมีหนึ่ง มีประจำเดือนต้องเจ็บท้องต้องปวดท้องทรมาน เวลาแต่งงานก็ต้องอุ้มท้องทุกข์ก็ต้องคลอดบุตรก็ต้องดูแลสามี ฉะนั้นบุตรเป็นสตรียากลำบากนะมือที่สองวิประคองโลกทำ เหนื่อยเมื่อยล้าเพื่อลูกนะฉะนั้นเมื่อรักษาศีลข้อที่สามได้ดีแล้ว เกิดความพอใจไม่อยากจะมาเป็นสตรีก็อธิษฐานจิตกลับมาก็ได้เกิดเป็นชายได้ฉันใด ใน อานิสงส์แห่งการรักษาศีล โดยภาพรวมแล้วก็คือว่าศีล นะทำให้สวย ทำให้รวยทำให้สุขนะมีศีล ก็เป็นคนมีศรัทธา คน รักคนศรัทธาคนเคารพเชื่อถือ ไร้ศีลไร้สัจจะเสียแล้ว มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ต่างกันฉะนั้นวันนี้ ธรรมะรับรุณนี้ก็ฝากเป็นข้อธรรมว่าศีลศีล ศีลและธรรมสติปัญญานั่นแหละทำให้คนต่างจากสัตว์ทั้งหลาย เอาว่าทำไม คนและสัตว์เดรัจฉานมีอะไรแตกต่างกัน สิ่งที่ทำให้คนและสัตว์เดรัจฉานแตกต่างกันก็คือศีลธรรมสัจจะจาคะ หากไร้ศีลไร้ธรรม ไร้สติปัญญาแล้ว หากยกเว้นศีลและธรรมมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็มีสภาพแตกต่างกัน ทำไมถึงว่าแตกต่างไม่แตกต่างกันเพราะว่า ธรรมชาติสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ได้ด้วยการกิน การสืบพันธุ์ การขับถ่าย การกลัวตาย และการสืบพันธุ์ กินกามเกียรติ สืบพันธุ์นะ การกิน การสืบพันธุ์ การกิน การสืบพันธุ์ การกลัวตายนอน การกลัวตาย นี่สัตว์ทั้งหลายมีสัญชาตญาณอยู่สี่อย่าง การกิน ขับถ่าย สืบพันธุ์ แล้วก็กลัวตาย สี่อย่างนี้สัตว์และมนุษย์ทั้งหลายเป็นเหมือนกัน แต่สัตว์ทั้งหลายกับมนุษย์ต่างกันที่ว่าสติและปัญญา ศีลกับธรรม สัตว์ทั้งหลายไม่ได้มีศีลไม่มีธรรม การเข่นฆ่า ศีลข้อหนึ่งก็แข่งแย่งกันเข่นฆ่ากันได้ไม่เลือก สัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้น สัตว์ทั้งหลาย คู่ครองก็ไม่ได้สมสู่ เสพสู่ไม่เลือกพ่อแม่ลูกเสพสู่กันมั่วเลย แต่มนุษย์ทั้งหลายมีศีลมีธรรม นะ การกิน การนอน สัตว์ทั้งหลายนอน ตามที่เขาจัดให้ตามที่มี ไม่รู้จักสร้างบ้านสร้างเรือนอะไร อยู่ยังไงก็อย่างนั้น สิงสาราสัตว์เสื้อผ้าไม่ใส่เมื่อล้านปีที่แล้วปัจจุบันก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า การกินอาหารก็ไม่ได้ทำให้สุขไม่มีการปรุงแต่ง สัญชาตญาณ สัตว์ทั้งหลายกลัวตาย กลัวภัย หลบภัย ฉันใดงูนี่ที่มันขบกัดเรา เพราะว่ามันเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ถ้างู ไม่คือถ้างูมันเห็นคนมันก็หลบนะ สัตว์ร้ายทั้งหลายก็เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ธรรมะรุนก็นำเหตุการณ์ที่เหตุอายุยืนอายุสั้นมาเป็นสาระธรรม ก็เจริญพรตอนเช้าโยมนภวรรณตันติเสรณี โยม ละมาอะไรละ รา ละหะละหนิวันละหนิวัน นะละมิวัน โยมรา ละหะละหะละหะนิวันนะ ในสารธรรมที่กล่าวเช้านี้เป็นธรรมรับอรุณในช่วง นี้ที่อังกฤษก็เป็นช่วงตี 5:40 เศษก็เลย มีเวลาก็จะนำสารธรรมมาให้พี่น้องญาติโยมนะได้ มีโอกาสช่วงนี้ขณะนี้ที่อังกฤษที่โบตัน3องศา สภาพอากาศ2องศาก็เย็นเย็นหนาวสมควรในภายนอกแต่ภายในก็18 18 19องศาก็พออยู่ได้หากว่า อากาศที่3องศาก็หนาวเหน็บหนาวเย็นดังนั้น เราท่านทั้งหลายใน โลกนี้ในความเปลี่ยนแปลงนะ ก็เราได้ให้เห็นเราเห็นว่า อากาศที่อังกฤษเนี่ยหนาวเย็นนะ แต่ยังไงก็พอประทังได้อยู่ในอาคารเก็บความอบอุ่นได้ นะ3องศาช่วงนี้ก็ถือว่าเย็นนิดหนึ่งนะเย็นไม่ก็ถือว่าหนาวแล้วนะหนาวสมควรก็อาศัยเสื้อผ้า ความหนาวความเหน็บเราก็ประคองรักษาชีวิตตนเองไว้นะฉะนั้น พระจึงมีผ้าห่มที่กันหนาว ญาติโยมต้องใส่เสื้อผ้านะสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลง ดังนั้น ในช่วง สภาพที่เป็นอยู่ก็ถือโอกาส ใช้เวลาที่มีประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวพุทธได้ รับฟังสารธรรมเป็นเหมือนอาหารจุนเจืออาหารใจ เพราะอาหารกายเนี่ย เราก็ มีสภาพที่ ได้รับอาหารกายทุกวันนะเราได้รับอาหารกายทุกวัน แต่ อาหารใจนั้นเราเองก็จะต้อง เป็นผู้ไม่ ขาดแคลน อาหารกาย เราเติมเราเสริมทุกวันฉันใด อาหารใจแล้วก็อาศัยความดี ความดีนี่แหละ เอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงงานเป็นกลไกภายในตน นี่เลยคนมีคุณค่าราคางาม นะ ในที่ ปรากฏใน ที่โบตันกันหนาวนิดนึงนะ แต่ที่หลายเมืองไทยก็คงจะเป็นช่วงความร้อนอบอุ่น แต่ยังไงวันนี้ก็สารธรรมนำมาให้พี่น้องญาติโยม ก็ เป็นประโยชน์ ที่จะได้สารธรรมนะ ในเช้านี้ก็คงจะนำบทสวดมนต์ที่เป็นภาคภาษาอังกฤษให้โยมได้ฟังด้วย นะเพราะว่าการได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ฟัง บทสวดมนต์ไปด้วยเนี่ยมันเป็นอุบายให้เราได้ที่จะเกิดสติปัญญา ฉะนั้นโยมการสวดมนต์ก็เป็นอุบายหนึ่ง ที่ทำจะให้สงบ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ To the Blessed One, the Lord who fully attained perfect enlightenment. Svākkhāto yena bhagavata dhammo. To the teaching which he expounded so well. Supatipanno yassa bhagavato sāvaka sangho. And to the Blessed One disciples who have practiced well. Dhammayang bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ. To these, the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. Ime isakare iatharahang aropite iabhipūjayāma. We render with offerings our rightful homage. Sadhu no bhante bhagava sujita parinibbutopi. It is well for us that the Blessed One, having attained liberation, Pachima janata nukampamana Still had compassion for later generations. Ime sakare dukkha panakara pute patikanhatu. May these simple offerings be accepted. Amhakang tikaratam itaya sukhaya. For our long-lasting benefit and for the happiness it gives us.
อะระหัง
Samma Sambuddho Bhagava. The Lord, the perfectly enlightened and blessed One. Buddhang Bhagavantam Abhivademi. I render homage to the Buddha, the Blessed One.
สวากขาโต
Bhagavata Dhammo, the teaching so completely explained by him. Dhammang Namassami, I bow to the Dhamma.
สุปฏิปันโน
Bhagavato Sāvaka Sangho, the Blessed One's disciples who have practiced well. Sanghang Namami, I bow to the Sangha.
หันธมยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมาเส
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One.
หันธมยังบุทธาปิทุติงกโรมาเส
Yo so Tathagato Araham Samma Sambuddho. The Tathagata is the pure one, the perfectly enlightened one. Vijja Charana Sampanno. He is impeccable in conduct and understanding. Sugato, the accomplished one. Lokavidu, the knower of the worlds. Anuttaro Purisa Dhamma Sarathi.
He trains perfectly those who wish to be trained. Sattha Deva Manusanang. He is teacher of gods and humans. Buddho Bhagava. He is awake and holy. Yo imang lokang sadevakang samarakang sabrahmakang. In this world with its gods, demons and kind spirits. Sasamana Brahmaning Vajang Sadeva Manusang Sayang Abhinya Sachikatava Bhavedesi. His seekers and sages, celestial and human beings, he has by deep insight revealed the truth. Yo dhammang desesi adi kalyānang majjhe kalyānang pariyosana kalyānang. He has pointed out the Dhamma, beautiful in the beginning, beautiful in the middle, beautiful in the end. Satang sapayanjanang kevala paripunang parisuddhang brahmachariyang pakasesi. He has explained the spiritual life of complete purity in its essence and conventions. Tamahang bhagavantang abhipūjayāmi tamahang bhagavantang sirasa namami. I chant my praise to the Blessed One. I bow my head to the Blessed One.
หันธมยังธัมมาปิทุติงกโรมาเส
Yo so svākkhāto bhagavata dhammo. The Dhamma is well expounded by the Blessed One. Sanditthiko, apparent here and now. Akaliko, timeless. Ehipassiko, encouraging investigation. Opanayiko, leading onwards. Paccattam veditabbo viññūhi, to be experienced individually by the wise. Tamahang dhammang abhipūjayāmi tamahang dhammang sirasa namami. I chant my praise to this teaching. I bow my head to this truth.
Handa mayaṃ saṅghabhitutiṃ karoma se.
Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. They are the Blessed One's disciples who have practiced well. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, who have practiced directly. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, who have practiced insightfully. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, those who practice with integrity. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, that is the four pairs, the eight kinds of noble beings. Esa bhagavato sāvakasaṅgho, these are the Blessed One's disciples. Āhuneyyo, such ones are worthy of gifts. Pāhuneyyo, worthy of hospitality. Dakkhiṇeyyo, worthy of offerings. Añjalikaraṇīyo, worthy of respect. Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. They give occasion for incomparable goodness to arise in the world. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. I chant my praise to this Sangha. I bow my head to this Sangha.
The Blessed One,
the Lord.